สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่คนโสดชาวราศีกุมกันก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนโสดราศีกุมเป็นยังไงบ้างเอ่ย อืม เอ่อชาวคนโสดราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือปิ่นรู้สึกว่าพวกคุณน่าจะค่อนข้างแบบ ปลีกวิเวกอะ เออคุณอาจจะปลีกวิเวกหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าค่อนข้างอยากจะอยู่คนเดียวในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยบางคนคือมันแบ่งออกได้เป็นสองกรณีนะคะ คือกรณีที่หนึ่งเนี่ยชาวราศีกุมบางคนเนี่ยอาจจะเป็นพวกที่แบบ ค่อนข้างมีเสน่ห์ในช่วงเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เลยอาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาสนใจคุณ เข้ามาชอบ เข้ามาคุย มาทำความรู้จักก็ได้ แต่คือตัวคุณเองเนี่ย คุณไม่ได้อยู่ในจุดที่ เร่งรีบอะไรกับชีวิตอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังแฮปปี้กับการที่จะเป็นโสดอยู่ก็ได้นะ ใน ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะ ส่วน กรณีที่สองเนี่ย คุณอาจจะ ไปสนใจใครสักคนหนึ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ แต่แน่นอนว่าตัวคุณเอง ไม่รีบ อืม ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่แบบทั้งโดนสนใจหรือว่าไปสนใจคนอื่นเองก็ตามนะคะ แต่ตัวคุณไม่รีบนั่นเอง คุณค่อนข้างที่จะแบบ อ๋อ ก็ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ถามว่าจริงๆแล้วแอบคาดหวังไหมที่จะแบบ ได้มีโอกาสทำความรู้จัก หรือว่าได้มีโอกาสพูดคุย ได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณสนใจในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็มีความหวังในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าคุณไม่รีบนั่นเองนะคะ อืม นี่คือชาวราศีกุมในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ที่เป็นคนโสดเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ล่ะ คนโสดชาวราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอห้าใบค่ะ อ่า คนโสดราศีกุม อ้าว <laughs> คนโสดชาวราศีกุมคะ ในช่วงเดือนเนี้ย ทำไมรู้สึกว่าคุณมีแนวโน้มที่จะไป สอดส่องดูชีวิตของใครบางคนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกสนใจก็ได้นะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย <laughs> คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากคุยกับเขาอะ เออ คุณอยากคุยกับเขา อยากจะเข้าหาเขาในแบบที่ว่าเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักกันก่อน อะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวขยายนิดนึงนะคะ คือตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนเนี้ย คุณน่าจะ อยากที่จะประคับประคองใครสักคนหนึ่งไว้ในชีวิตคุณที่เป็นคนที่คุณเนี่ยรู้สึกสนใจนั่นเองนะคะ โดยคนที่มีแนวโน้มว่าชาวราศีกุมจะไปสนใจเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เรียนอยู่ในที่เดียวกัน หรือว่าเป็นคนที่ เหมือนเพื่อนแนะนำให้รู้จัก คือมีสังคมที่รู้ที่แนะนำให้คุณได้รู้ที่ทำให้คุณได้เจอกันนะคะ เป็นสังคมในหมู่แบบ community ที่มีคนจำนวนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ เออ แต่ทีเนี้ยคือตัวคุณเองเนี่ย คุณค่อนข้างรู้สึกเครียด อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าทำไมคุณถึงรู้สึกกังวลหรือเครียดอะคะ อ๋อ ส่วนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า กลัวว่าคนที่คุณไปรู้สึกสนใจเนี่ย เขาจะแบบ หนึ่งเลย ถ้า คุณกลัวว่าเขาจะปฏิเสธคุณเนี่ย คุณก็อาจจะกลัวว่าเขาอาจจะเป็นพวกคนเจ้าชู้ หรือว่าดูมีตัวเลือกเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย คือคุณกลัวว่าแบบ เขาอาจจะแบบไม่ได้จริงจัง หรือว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในระยะยาวก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ถามว่าชาวราศีกุมเนี่ย คุณมีแนวโน้มที่จะ take action ยังไงบ้างต่อคนที่คุณสนใจนะคะ คือปิ่นมองว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะติดต่อคนที่คุณชอบ หรือว่าคนที่คุณรู้สึกสนใจ นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ อืม อยู่ดีๆคุณอาจจะแบบส่งข้อความไปหาเขาก็ได้ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณน่าจะแบบส่อง <laughs> ส่องคนที่คุณสนใจนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่แบบดูไม่ได้มีใครเข้าหาชาวราศีกุมอะ แต่มันเหมือนเป็นตัวชาวราศีกุมที่อยากจะเข้าหาคนที่ตัวเองสนใจมากกว่านะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ อืม คุณได้ไพ่ตัวนี้ก็คือเป็น Show the World the Real You นะคะ โอเค ชาวราศีกุมไม่ว่าคุณจะไปสนใจใคร หรือว่าจะมีใครมาสนใจคุณก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ ไพ่เนี่ยอยากให้คุณแสดงความเป็นตัวของตัวคุณเองออกมาค่ะ คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเฟกว่า อุ๊ย คุณเป็นคนแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อเอาใจใคร แต่อยากให้คุณ แสดงความเป็นตัวตนของคุณนั่นแหละออกมานะคะ ก็จะได้รู้ว่าคนที่คุณไปชอบ หรือว่าคนที่เขามาชอบคุณเนี่ย เขาจะรับได้หรือเปล่ากับในสิ่งที่คุณเป็นนั่นเองนะคะ นั่นแหละ เป็นตัวของตัวเองเยอะๆนะคะ ชาวราศีกุมคนโสดเนาะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเนาะว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ยคะ อา โอเคนะคะ คนคุยชาวราศีกุมเนาะ คือปิ่นรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณน่าจะมีความรู้สึกลังเลอะไรบางอย่างขึ้นมา คุณอาจจะเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจ อะไรในตัวคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยนะคะ คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดู มันดูหนักเหมือนกันนะ ดูหนักแล้วก็ดูนิ่งมาแบบสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าคุณ มีการเงียบหายกันหรือเปล่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ แต่ส่วนหนึ่งเลยก็คือปิ่นรู้สึกว่าคนที่ชาวราศีกุมคุยด้วยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูมีเสน่ห์หรือว่าเป็นสเปคเป็นที่หมายปองของคนอื่นหลายๆคนก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนหน้าตาดีทำงานเก่งขยันทำงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยเหนื่อยมากๆพอสมควรนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะจริงๆเนี่ย คุณก็คิดคุณก็มีแอบคิดเหมือนกันนะว่าเออที่เขาแบบดูนิ่งๆหรือว่าเอ่อไม่ค่อยแสดงออกหรือว่าไม่ค่อยมีการก้าวหน้าในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังปฏิเสธคุณทางอ้อมอยู่หรือเปล่านะคะมันทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจแล้วก็ลังเลขึ้นมาแต่ถามว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณมีการแบบพยายามทุ่มเทลงแรงในความสัมพันธ์นี้หนักไหมในช่วงที่ผ่านมาปิ่นมองว่าคุณทุ่มเทไปเยอะพอสมควรนะคะอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่แบบพยายามชวนเขาคุยพยายามที่จะแบบอ๋อ keep connection ไว้แต่ก็ดูเหมือนเขาแบบยังไม่เอออห่อหมกกับคุณนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะอืมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยว่าคนคุยชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย พวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างคะ อ่า The Moon นะคะ เป็นมูดที่ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะ มีการใช้ความคิดเงียบๆกับตัวเองคนเดียว หรือว่ามีการคิดตกผลึกอะไรบางอย่างในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วปิ่นรู้สึกว่าตัวชาวราศีกุมเองเนี่ย คุณน่าจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเป็นการตัดสินใจที่คุณรู้สึกว่า โอเค คุณตัดสินใจถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่าจะตัดสินใจไปต่อก็เป็นได้นะคะ อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะ เพราะว่าชาวราศีกุมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ถ้าตัดสินใจแล้วคุณน่าจะแบบ สุดๆแล้วอะ สุดๆแบบว่าเฝ้ามองดูพิจารณาสังเคราะห์สังเกตมาหมดแล้วว่า เออ ฉันจะทำแบบนี้ประมาณนี้นั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า Seven of Swords นี่คืออะไร โอเค คือปิ่นรู้สึกว่า ถ้าหากในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณนิ่งเงียบหรือว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ ในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขาจะ ติดต่อกลับมาด้วยเหมือนกันนะ จะติดต่อกลับมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือปิ่นรู้สึกว่า ชาวราศีกุมคุณอาจจะยื่นข้อบังคับหรือว่ายื่นเหมือน เป็นเส้นตายอะไรบางอย่างให้กับคนคุยของคุณอะว่าถ้าหากว่าคุณจะคุยกับฉันใน แบบเหมือนฉันเป็นคนในความลับหรือแอบแอบคุยอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่คุยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปิ่นรู้สึกว่าชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะตัดสินใจ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะตัดสินใจว่าอาจจะจบจากคนคุยคนนี้ จบจากความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะไปโฟกัสกับชีวิตตัวเองในทางอื่นนะคะ เออ มันเป็นแนวโน้มประมาณนี้อะค่ะ แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกคุณเองนะ ว่าคุณจะไปทางไหนเนาะ อ่า มาดูไพ่กันนะคะ คุณได้เป็น step out of your comfort zone นะคะ ไพ่ใบเนี้ยมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าบางทีเนี่ยชาวราศีกุมคุณอาจจะคุยกับคนคนนี้มาสักระยะหนึ่ง หรือคุยมานาน หรือคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณผูกพันกับคนคนนี้ คุณแบบค่อนข้างจะทำใจยากในการที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ แต่ไพ่เนี่ยอยากจะบอกเหมือนกันนะ ว่าจริงๆอ่ะ คุณอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวที่จะเอาตัวคุณเองเนี่ยออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึก toxic มีความสุขก็ไม่สุข ทุกข์ก็ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์แบบ พูดยังไงดี ไม่ทุกข์สุดๆหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ คือคุณควรจะหาแบบ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มันเป็น comfort zone มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ด้วย แล้วคุณรู้สึกดี คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าคุณไม่โดนใครเอาเปรียบ หรือไม่ต้องเสียใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนคุยกันไปนานๆ เกิดความผูกพัน absolutely แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นหากราศีกุมบางคนที่รู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย คุณคงแบบ คุณคงต้องใช้ความคิดจริงๆ เออ แล้วคุณจะเจอกับจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วในเดือนนี้ แล้วเดี๋ยวตัวคุณนั่นแหละจะตัดสินใจพาตัวเองออกมาได้เองนั่นเองนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาค่ะ โอเค เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้าง มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรอคะ ไหนดูซิ ดูซิ ว้าว อืม เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนนะคะ สามไม้เท้า ขอดูหน่อยว่าแปดถ้วยนี่คืออะไร โอเคนะคะ คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเนี่ย ปิ่นมองว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ คือความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันน่าจะเป็นหนึ่งเลยนะคะ คุณอาจจะคบหากับคนที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นรักออนไลน์ เป็นคนทางไกลอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เออ แล้วทีเนี้ย คือความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ดูเหมือนไปๆกลับๆเหมือนกันนะ บางที คือจะว่า คือตัวคุณเองอ่ะ คุณน่าจะแบบค่อนข้างที่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ คุณน่าจะแบบ อารมณ์มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคู่ของคุณน่ะเขาอาจจะแบบไม่ใช่เป็นคนอารมณ์มั่นคงไงคะ แบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยคือ คนที่เป็นคู่ของคุณเนี่ย บางทีเขาอาจจะแสดงออกให้คุณเห็นว่าตัวเขาอะแบบยังมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะ เหมือนเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เธอไม่มีฉัน เธอก็มีความสุขดีนี่ อะไรประมาณนี้อะค่ะ มันเลยเป็นจุดจุดหนึ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน้อยใจอะ เออ คุณน้อยใจว่าแบบ เอ้ย ฉันก็แบบ support อยู่ตรงนี้เต็มที่ ฉันดีขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมแบบเธอยังทำอย่างนี้อะ เออ เธอทำอย่างเงี้ย คุณน้อย ฉันน้อยใจนะ อะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ เออ แล้วถามว่าการกระทำอย่างเงี้ย มันทำให้คุณแบบค่อนข้างรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะ คุณรู้สึกอึดอัด แต่คุณก็รักเขา เออ มันเลยเป็นภาวะที่ คุณก็แบบ ไม่รู้อะว่าคุณควรจะเดินออกมาดีไหม ถ้าหากว่าเขายังแสดงให้คุณเห็นว่า เออ ถึงไม่มีคุณเขาก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเขาเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเขาทำเหมือน เอ่อ ไม่ค่อยแคร์คุณ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะอยากออกมาจากความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม เดี๋ยวมาดูกันซิว่า ในช่วงเดือนเนี้ยเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอเค มีไพ่ Justice ออกมานะคะ เดี๋ยวดูให้ครบก่อน อ่า โอเคนะคะ ปิ่นรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นโอกาสที่ว่า เขาอะที่เป็นคู่ของคุณน่ะ เขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาหาคุณ เข้ามาเคลียร์ เข้ามาขอโอกาส เข้ามาพยายามที่จะ ง้อคุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวคุณเองอะอาจจะอยู่ในโหมดที่ว่าคุณทำตัวนิ่งๆเฉยๆอะ มันเป็นความรู้สึกที่ คุณอยากจะอยู่เฉยๆกับตัวเองอะ เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะแบบเจอจนแบบคุณรู้สึกชินชาไปแล้วก็ได้นะคะ สำหรับบางท่านบางคนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวโน้มในเดือนเนี้ย เขาที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่พยายามวิ่งไล่ตามคุณ พยายามที่จะง้อขอโอกาสคืนดี หรือว่าทำแบบเหมือนง้อ หรืออาจจะง้อแบบให้คุณหายโกรธเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง จากพฤติกรรมที่แบบเคยทำว่า โอ๊ย ไม่มีคุณก็สามารถมีความสุขได้เนี่ย <chuckles> เดี๋ยวเดือนนี้จะเป็นหมาหงอยนะคะ จะกลับ จะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณยังเป็นคนที่มีค่าต่อเขา มีความสำคัญต่อเขาอยู่นั่นเองนะคะ แต่ตัวคุณน่ะน่าจะอยู่ในโหมดที่แบบ คุณยังเฉยๆ คุณยังแบบ คุณอาจจะไม่ไว้ใจอะว่าแบบ เออ ถ้าแบบใจดีคืนดีหายงอนง่ายๆอย่างเงี้ย จะเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะ คุณยังอยากจะแบบ อืม จะดูไปก่อนแหละ แต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ มันยังไม่จบหรอกนะคะ มันยังไปต่อได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอ่อ บางคนเนี่ยถ้าเป็นรักออนไลน์ก็คือแบบน่าจะได้รับแบบ เมสเสจ ข้อความแบบรัวๆ หรืออาจจะแบบได้รับ ได้รับประโยคอะไรที่มันดูยาวๆมากเป็นพิเศษก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ อืม มาดูคำแนะนำจากไพ่กัน คุณได้เป็น conclusion are within reach นะคะ โอเค สำหรับชาวคนมีคู่ราศีกุมเนี่ย มันชัดเจนแล้วว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละ เดี๋ยวถ้าคุณมีข้อสงสัยหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นคำถามในข้อใด คำถามเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ทั้งคุณและคู่ของคุณในเดือนนี้นะคะ คุณใกล้จะได้ข้อสรุปของสิ่งที่คุณอยากรู้ สิ่งที่คุณต้องการคำตอบแล้วแหละ เออ เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้เองนะคะว่าคำตอบนั้นหรือว่าสิ่งสิ่งนั้นที่คุณอยากรู้อยากได้คำตอบ ข้อ หรือข้อสรุปนั้นเนี่ย มันจะเป็นอะไร มันจะคืออะไร ในเดือนนี้แหละ คุณจะมีโอกาสได้รู้นั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ย้ำว่านี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง และสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฟังอย่างมีสติและวิจารณญาณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หากชอบการอ่านไพ่ของช่องปิ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ มาพูดคุยกันเพื่อกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่แวะมาติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ